ราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการทำงาน ทำอะไรในช่วงนี้อย่าใจร้อนถ้าหากว่าใจร้อนแล้วการงานของท่านนั้นจะไม่ดี จะเสียงานเสียการท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในเรื่องของอารมณ์ในช่วงนี้ต้องใจเย็นๆเข้าไว้เพราะว่าในช่วงของวันที่17จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิก จึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอารมณ์บางทีบางครั้งนั้นเราพูดดีก็อาจจะเป็นร้ายพูดร้ายกลายเป็นดีเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้การทำงานอีกเช่นเดียวกันก็ให้ท่านใช้อารมณ์ที่เรียกว่าเย็นๆถ้าหากว่าเรามีลูกน้องก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการ พูดการจากับลูกน้องในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีการโต้เถียงหรือว่ามีการพูดจา กับเจ้านายที่เรียกว่าไม่ดีจะทำให้งานของท่านนั้นเสียหายได้ ท่านใดที่เกิดอยู่ใน ช่วงของ วันที่17ที่ดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ราศีพิจิกนี้นั้น ชาวราศีตุลจะต้องระมัดระวังหลายสิ่งหลายอย่าง ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอาจจะมีรายจ่ายอยู่มากในช่วงนี้อาจจะต้องจ่ายค่าโน่นค่านี้บางสิ่งบางอย่างของใช้ในครัวเรือนหรืออีกอย่างหนึ่งของใช้ที่เราจำเป็นใช้อยู่ทุกวัน อาจจะมีการชำรุดมีการผุพังอันนี้ก็ต้องซ่อมหรือว่าต้องใช้เงินใช้ทอง ชาวราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ในช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะเกิดขึ้นได้ ในช่วงของเดือนพฤศจิกาที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกในช่วงของวันที่17นี้นั้น ชาวราศีตุลต้องคอยระมัดระวังไว้การเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ ให้ท่านระมัดระวังไว้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่28อันนี้ชาวราศีตุลก็จะมีโชคมีลาภกลับมาอีกครั้ง ในช่วงต่อไปนี้จะมีดาวพระศุกร์นั้นได้โคจรเข้าสู่ในราศีพิจิกจึงทำให้ชาวราศีตุลนั้นมีความสดใสกลับมาอีกครั้ง ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นในช่วงของวันที่28ในช่วงนี้ชาวราศีตุลนั้นจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีความสำเร็จการงานดี จะหยิบจับทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลืองานของท่านที่ทำนั้นจะเป็นงานที่ดี ท่านได้งานที่เรียกว่าโดดเด่นอีกด้วยงานที่ท่านทำนั้น ไม่ว่าท่านจะไปสมัครงานอะไรก็มีคนคอยต้อนรับท่านอยู่เสมอท่านอยากได้งานอะไรก็ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ การงานหาง่ายการเงินก็หาคล่องในช่วงของวันที่ 28 ของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นนับว่าดวงของชาวราศีตุล มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดี สิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาท่านการงานก็จะมีความรุ่งเรือง มีความสดใสทำอะไรก็มีโชคมีลาภการลงทุนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อีกเช่นเดียวกันคนที่เกิดอยู่ในราศีตุล เรียกว่ามีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอีกมากมาย ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วอย่างมากมาย ในช่วงต่อไปนี้ถือว่าชาวราศีตุลนั้นมีคนคอยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานก่อสร้างหรือว่าจะรับจ้างอะไรก็จะ มีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานชาวราศีตุลก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเรียกว่าทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่าน ในเรื่องของการงานดีการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็มีเข้ามาหา ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีตุลในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น นับว่าดวงของท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของเดือนธันวา ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีตุลก็มีโอกาสดีๆหลายสิ่งหลายอย่าง ในเรื่องของการทำงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนธันวานี้นั้นชาวราศีตุลนั้นก็จะมีโชคมีลาภ เรียกว่าหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จงานที่ท่านทำก็จะ เป็นงานที่ดีๆและจะมีงานใหม่ๆเข้ามาอีกด้วย ในช่วงของเดือนธันวาจะมีดาวพระอังคารนั้นเข้าสู่ราศีธนู ในช่วงของวันที่ 6 ของเดือนธันวาคมนี้นั้นชาวราศีตุลก็ มีโชคมีลาภกลับมาอีกครั้งลืมตาอ้าปากได้ทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภการงานก็จะดีมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่านโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลอย่างง่ายดาย การที่ท่านทำงานอะไรที่คิดว่าทำไม่ได้ แต่ท่านทำแล้วก็จะมีความสำเร็จมีความที่เรียกว่ารุ่งเรืองอีกด้วยการค้าขายก็จะดีขายดิบขายดีอีกด้วยไม่ว่าจะขายทาง หน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์วิ่งรถขายชาวราศีตุลก็ย่อมทำได้ในช่วงนี้จะมีคนคอยสนับสนุนมีทั้งลูกค้าหน้าเก่าและหน้าใหม่มาให้การบริการมาใช้ ความบริการของท่านอีกมากมายบางคนนั่นเป็นเซลล์ พูดจาขายของก็จะขายดิบขายดีในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะขายอะไรก็จะมีโอกาสที่ร่ำรวยได้ในช่วงนี้ชาวราศีตุล ในช่วงของเดือนธันวานับว่าดวงของท่านเปลี่ยน ไปที่เรียกว่าอย่างมากมายทำอะไรก็มีโชคมีลาภอยู่เรื่อยๆแต่ในช่วงของวันที่7จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีพิจิกอีกครั้งในช่วงนี้ชาวราศีตุลก็ต้องระมัดระวังสักหน่อยในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยในช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรือไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ในช่วงนี้อาจจะต้องไปพบแพทย์พบหมอบ่อยครั้งคนที่เกิดอยู่ในราศีตุลโรคเก่าๆโรคประจำตัวอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้ในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ ในราศีพิจิกนั้นอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นกับตัวของเรา เพราะฉะนั้นในท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายจ่าย อยู่บ้างในช่วงนี้บางทีบางครั้งก็เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆต้องจับจ่ายใช้สอยเงินทอง อันนี้ท่านระมัดระวังไว้ แต่ชาวราศีตุลในช่วงของวันที่16ของเดือนธันวาอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะกลับมามีโชคมีลาภอีกครั้งในเมื่อวันที่16ของเดือนธันวานี้จะมีดาวพระอาทิตย์ซึ่งโคจรเข้าสู่ในราศีธนูอันนี้จะทำให้ชาวราศีตุลนั้น มีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนหรืออีกอย่างหนึ่งท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินหมื่นเงินแสนก็ว่าได้ดวงของท่านจะกลับจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่มี ชาวราศีตุลก็จะมีเกิดขึ้นเนื่องด้วยในช่วงของวันที่16นี้โชคลาภจะเข้ามาเกย ในเมื่อดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนูนั้นสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลอย่างมากมาย การงานที่ท่านทำที่ท่านที่เรียกว่าทำไม่ดีหรือว่าทำมีคนคอยรังเกียจก็จะหายไปท่านจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านต่อไปในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านกลับมาดีอีกครั้งในเมื่อดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนู ในช่วงของวันที่ 17 ชาวราศีตุลนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จการลงทุน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ชาวราศีตุลนั้นจะลงทุนอะไรในช่วงของวันที่ 16 นี้นั้น หรือว่าในช่วงของวันที่ 16 ของเดือนธันวา อันนี้จะมีการลงทุนอะไรจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน เงินทองจะหาง่ายการงานจะหาคล่องคนที่เกิดอยู่ในราศีตุลนับว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากโชคลาภนั้นเปิดรับแต่สิ่งดีๆ สิ่งไหนไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปเงินทองนั้นจะหาง่าย เรียกว่าอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ คนที่เกิดอยู่ในราศีตุลนั้นดวงของท่านจะมีความสดใสอย่างมาก ในช่วงของเดือนธันวา ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่น ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีทำงานอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ในช่วงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่าน ในครั้งนี้ท่านฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการ ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านนั้นจงโชคดี เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี